ขายตามแบบโรงภาพยนตร์โดยวงกว้างเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียอีก10 ล้านบาทเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นงบโฆษณางบการตลาด
ใช่เพราะว่าการทำหนังเสร็จกับการโปรโมทหนังเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องเลยนะฮะแน่นอนว่าคุณจะต้องแบบมีทั้งเรื่องของ post production
อ่า
standee โปสเตอร์ trailer หนังไหนต้องซื้อแบบว่าเข้าไปฉายต่อหนังเรื่องไหนอีกอะไรแบบเนี้ยเรื่องของการวางมัดจำอีกนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งเลยฮะ
ค่ะ และยังไม่จบวิธีการเลือกช่วงเวลาฉาย
ใช่
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งพูดกันว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่เขาหลบกันหมด
ฮะ ใช่ถ้าคุณเข้าช่วงนี้คุณก็เจอทอมครูซไป Edge of Tomorrow
ถูกต้องค่ะซึ่งทอมครูซก็คือติด box office ในเมืองไทยนะคะหนังเรื่องนี้ก็คือติดเป็นอันดับ2นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม ใช่
X-Men
X-Men ยังอยู่
ยังอยู่แล้วก็ติด box office เป็นอันดับ3ด้วยก็รายได้รวมก็100กว่าล้านบาทไปแล้ว
ฮะ เจอตำนานสมเด็จพระนเรศวร 150 กว่าล้านแล้วตอนนี้น่าจะ100เกือบ160แล้วมึงอะไรอย่างนี้นะครับ
ไปอีก ค่ะ
ก็คือไม่รอดแน่นอนฉะนั้นคือปกติหนังไทยอย่างที่บอกกันเข้าต้นปีกับช่วงก่อนปลายปีเท่านั้นเองฮะ
การันตีได้นะช่วงนั้น
ค่ะ
ก็คือจะสามารถอย่างน้อยเนี่ย30-40 ล้านเนี่ยโอเค
อืม
แต่ว่าก็มีหนังไทยช่วงนี้ที่เป็นหนังฟอร์มเล็กที่ จะลงโรงฉายอีกเหมือนกันนะคะก็เป็นหนังไทยแนวแบบแนวเอาใจคนไทยอ่ะ
ใช่ ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างนี้ป่ะ
เป็นปรากฏการณ์ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น <laughs> พูดถึงอีกเรื่องนึงนะคะพูดถึงอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องปอบหน้าปลุก
พูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า โอเค อ๋อ
ก็คือเรื่องนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้บ่าวไทยบ้านที่บอกเป็นปรากฏการณ์ในการที่ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่ต่างออกไปนะคะตอนนี้อยากให้ไปฟังเสียงนะคะของผู้ที่อยู่ในวงการภาพยนตร์นะคะเรื่องของการปรับตัวนะคะของผู้สร้างผู้กำกับภาพยนตร์ว่าต้องทำอย่างไรในเมื่อการแข่งขันรุนแรงขนาดนี้ค่ะ
อ่า ใช่ใช่
ก็ต้องเป็นบทเรียนแต่ว่าไม่มีใครเรียนรู้เลย ไม่มีใครเรียนรู้เลยรู้ไหมว่าระบบหนังกระแสหลักระบบหนังใหญ่บริษัทหนังใหญ่ที่ขับตามคนฟิล์ม GTS พวกนี้ M39 เนี่ยฐานมันแน่นเงินมันเยอะสินค้าไม่มีเยอะมีความหลากหลายในนั้นเรื่องนึงไม่ได้เรื่องนึงก็ได้แล้วเขามีระบบชัดเจนเรื่องการรายได้อินคัมเข้ามา เขามีโรงเขาเองเขามีไอ้สื่อเขาเอง เข้าใจป่ะ เขามีทุกอย่างเขาเองในมืองั้นเขาปิดประตูเจ๊งนะเขาเจ๊งยากมากเลยครับ แต่บริษัทเล็กๆโดยเฉพาะนายทุนอิสระเนี่ยเจ๊งแน่นอนเพราะไม่มีอะไรในมือเลย ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจหมด นั้นถ้าไม่ประเมินให้ถูกถ้าไม่ฉลาดเฉลียวแล้วไม่รู้รอบก็เสร็จอ่ะ
เมื่อเวลาคนทำหนังอยากทำหนังก็บอกกับนายทุนว่าเฮ้ย5 ล้าน10 ล้านก็พูดกันแค่นี้ไง แต่ไม่รู้จริงว่าหนัง5 ล้าน10 ล้านเนี่ยแค่ production เนี่ยมันไปต่อไม่ได้ถ้าคุณไม่บอกนายทุนต่อว่าคือบางคนพอทำหนังเนี่ย ถ่ายเสร็จไงแต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันมี post production อีกนะมันมีโฆษณาอีกนะคือไม่คุยถ้าบอกหนัง5 ล้านอาจจะต้องบอกว่าในที่สุดกว่าหนังจะฉายได้มัน10 ล้านนะต้องมีงบโฆษณาอีกผมว่ามันคล้ายๆกัน
ทุกวันนี้หนังจากฮอลลีวูดเนี่ยหนังฟอร์มใหญ่มันมาทุกเดือน มาบางทีทุกสัปดาห์ชนสัปดาห์เลย ซึ่งเราก็ต้องถือว่าเราต้องยอมรับว่านี่เป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปของโลกของวงการภาพยนตร์ เราทำหนังไทยเราทำอย่างไรหนังไทยอยู่รอดได้เราต้องสู้ หนังไทยเราบางครั้งก็มีฟอร์มโตบางทีก็ไม่มีฟอร์มเล็ก เราก็ต้อง อาศัยความที่เราเป็นคนไทยเรารู้จักตลาดคนไทยด้วยกัน อาศัยตรงนี้ที่ทำให้เราต้องอยู่ได้
ค่ะยุคนี้ก็เรียกว่าหนีไม่ได้เลย
อืม ครับผม
สำหรับผู้สร้างภาพยนตร์หรือผู้ที่จะทำสื่ออะไรก็ตามต้องรู้จักผู้ชมของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ
สุดๆครับ
<laughs> ในต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะเคยมีกรณีแบบนี้ไหมในการที่แบบเครียดถึงขนาดจะคิดสั้นฆ่าตัวตายด้วยการไม่ประสบความสำเร็จของการสร้างหนัง
ครับ
ก็คือเรียกว่าการสร้างหนังมันก็มีความเสี่ยงเหมือนธุรกิจอื่นๆนะฮะอย่างในฮอลลีวูดเองที่ขึ้นชื่อว่าทำเงินจากการสร้างหนังเนี่ยก็เจ๊งมาทุกปีเหมือนกันมีคำเรียกว่า
อืม
box office bomb ก็คือหนังที่คือยังไม่ฉายดูดีแต่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เข้าโรงปุ๊บนี่คือทำให้คนสร้างเนี่ย
ระเบิดตัวตายไปเลย
หมดตัวกันก็มีก็คือวิธีคำนวณ
อืม
box office bomb ง่ายๆคือเอารายได้ทั้งหมดอย่างทั่วโลกเนี่ยมาหาร2แล้วลบด้วยทุนสร้าง
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามีเงินเหลืออยู่บ้างก็คือไม่เป็นละแต่ถ้าเกิดติดลบเมื่อไหร่คือเรียกว่า box office bomb
อือหือ
ซึ่งสถิติ
ครับ
box office bomb ที่หนังที่ทำผลเสียให้กับฮอลลีวูดมากที่สุดเนี่ยเพิ่งฉายเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง
อืม
47 Ronin นะฮะหนังของคีนูรีฟเกี่ยวกับ
อืมค่ะ
ครับ
ตำนานพื้นบ้านเกี่ยวกับ ซามูไรไร้นาย 47 คน ที่เสียยอมสละชีวิตเพื่อเจ้านายเนี่ย
ค่ะ
มาทำเป็นหนังแต่ว่าใส่ความเป็นแฟนตาซีเข้าไปจนคนดูไม่ค่อยยอมรับสุดท้ายขาดทุนไป150ล้านดอลลาร์หรือ 4,500 ล้านบาท
อืม ค่ะ
แม้แต่หนังดีอย่างฮิวโก้เนี่ยคว้า5รางวัลออสการ์เมื่อปี 2011 อันนี้ก็ box office bomb เหมือนกัน
อืม
ของมาร์ตินสกอร์เซซีนะฮะขาดทุนไป57ถึง77ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวไม่มีใครมีออสการ์ก็ไม่การันตีว่าจะไม่ใช่เป็น
ไม่น่าเชื่อ
box office bomb นะฮะ
อืม
อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะไม่มีใครฆ่าตัวตายในเมืองนอกก็จริงแต่ว่ามันมีการเรียกว่าปลดพนักงาน
อ่า
หรือถึงเปลี่ยนตัวผู้บริหารมาแล้ว
ค่ะก็ต้องมีการปรับองคาพยพใหม่แหละ
ใช่อย่างดอนดิสนีย์เนี่ยมีหนัง
ขาดทุนขนาดนี้
box office bomb เนี่ยออกฉายติดต่อกัน3ปีเลยอย่าง Marnie's Mom John Carter หรือ Lone Ranger เนี่ยทำให้
อือหือ
3ปีที่ผ่านมาดิสนีย์เปลี่ยนผู้บริหารไป2คนซึ่ง2คนนี้ก็มีฝีมือนะเคยทำหนังประสบความสำเร็จมา10เรื่องติดต่อกันแต่พอมาพลาดกัน 2-3 เรื่องเนี่ยก็ต้องออกจากตำแหน่งเหมือนกันฮะ
อือฮึ
แต่จะเจ็บตัวหนักนะฮะ
เจ็บตัวหนักเลยทีเดียวก็ต้อง
<laughs> เจ็บตัวหนัก
คือมันไม่เข้าใครออกใครอะเรื่องของการทำหนัง
ครับ
ใช่ค่ะแล้วมีการคิดสั้นบ้างไหมผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเหมือนกันคืออันนี้ต้องมองเลยว่าเป็นเจ้าของผลงานที่ประสบความสำเร็จอีกแล้วเหมือนกันนะชื่อ
ครับ
อืม
มาลิกเบนเจลูคนนี้เป็นเจ้าของรางวัลออสการ์สาขาสารคดียอดเยี่ยมเรื่อง
ค่ะ
Searching for Sugar Man
อือฮึ
อ่า
เพิ่งคว้ารางวัลไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองเนี่ยฮะปีที่แล้วเขาเพิ่งประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตปรากฏว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่ตัดสินใจฆ่าตัวตาย รายละเอียดนี่ไม่ต้องพูดดีกว่านะฮะคือ
อืม ค่ะ
ครับผม
ตายไปเมื่อ วัย36ปีเท่านั้นเอง
โอ
เขาบอกว่า
อืม
้
มีความเครียดทางพี่ชายบอกเป็นคนที่ เหมือนเก็บกดอยู่กับตัวเองอ่ะเพื่อนบอกว่าวันๆเนี่ยกิน6เดือนก่อนเสียชีวิตเนี่ยกินอาหารเช้าเหมือนเดิมทุกวัน
อืม อืม
อืม
แล้วก่อนไปทำงานหลังจากทำงานก็เดินวนรอบอพาร์ตเมนต์
คล้ายๆจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยเนาะ
ประมาณนี้
อื
ฮะ
คือ คือตอนนี้เขากำลังทำงานโปรเจกต์เรื่องใหม่อยู่ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาเกิดความเครียดอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เป็นการให้เห็นว่าบางทีเนี่ยปีที่แล้วเองเพิ่งประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตแต่มันการทำงานเนี่ยมันมีความเครียดหลายอย่างที่เรามองไม่เห็น
อืม อือฮึ
ก็เลยทำให้เขาเกิดการตัดสินใจคิดสั้นขึ้นมา
ค่ะก็เป็นหลายกรณีอาจจะเป็นกรณีที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วก็ต้องคาดหวังกับความสำเร็จในครั้งต่อไปนะคะหรือมีเป็นกรณีที่ไม่เคยทำอะไรมาเ
ครับ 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 อืม
ใช่
กี่ยวกับวงการนี้
ครับผม
นะคะแล้วพอผิดพลาดไปคาดการไม่ได้
อืม
นะแต่ว่าทีนี้เนี่ยนะคะก็อย่างคุณปรัชญาปิ่นแก้วก็บอกแล้วว่าหนังไทยเนี่ยต้องปรับตัวเยอะมากแล้วก็ต้องใช้กลยุทธ์สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดคุณรู้จักผู้ชมนะคะคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันมี
อืม
ใช่
โอกาสเหมือนกันอย่างหนังผู้บ่าวไทยบ้านคุณอาทิตย์
ซึ่งอันนี้เป็นกลายเป็นม้ามืดของปีกลายเป็นปรากฏการณ์แล้วกลายเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่าคุณไม่เป็นต้องเปิดหนังที่กรุงเทพอีกต่อไปแล้วคุณ
อืม
อ่า
ไปเปิดหนังที่กลุ่มผู้ชมคุณเลยนะเพราะเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยโรงภาพยนตร์ในกรุงเทพเนี่ยไม่รับนะครับเพราะว่าหน้าหนังเนี่ยไม่คิดเขาไม่คิดว่าจะขายแต่พอไปฉายอยู่ที่ต่างจังหวัดนะปกติเนี่ยอยู่เขาให้ฉายแค่2รอบ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
ต่อวันเท่านั้นนะฮะปัจจุบันนี่คือมี6รอบต่อวันและขณะเดียวกันท่านทำลายสถิติก็เป็นหนังผู้สร้างอิสระรายแรกนะครับที่ทำรายได้เกิน2ล้านบาท
ค่ะ อ่าฮะ
ปัจจุบันนี้คือเขา6ล้านแล้ว
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนังที่คนอีสานรอคอยเพราะว่าเลื่อนฉายมาหลายครั้งแล้วด้วย
ครับ
นะคะที่สำคัญก็คือว่าตอนแรกบอกว่าจะฉายไม่กี่โรงอย่างที่บอกว่ามาในกรุงเทพนะคะตอนแรกก็เหมือนกับว่าตั้งใจจะเป็นแค่หนังอินดี้อ่ะเหมือนฉายอาจจะฉายสกาล่าลิโดหรืออะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะคะแล้วกลายเป็นว่ากระแสที่ภาคอีสานเนี่ยแรงมากจากกระแสใน
อ่า ครับ อืม
Facebook ด้วยแล้วก็กระแสปากต่อปากด้วยแล้วก็มีกลุ่มคนที่ช่วยกันสนับสนุนเพราะทีมที่ทำเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในวงการหนังอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นหนังที่โดนใจผู้ชมในพื้นที่จริงๆอะค่ะก็
ฮะ ครับ อืม
อืม
คือเหมือนกับว่าปกติเราจะเห็นหนังจะมาจากภาคกลางจะมาจากคนกรุงเทพใช่ไหม
ครับ อืม
ฮะ
มุกนี่ก็คือ
ปกติหนังที่จะเปิดที่ไหนก็ต้องเปิดกรุงเทพก่อนแล้วว่าแรกที่กรุงเทพก่อนเรื่องนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่บอกว่าไม่จำเป็นละกลุ่มคนดูคุณอยู่ที่ไหนไปเปิดตัวที่นั่น
อ่า ใช่ อ่า และที่สำคัญคนสร้างก็เป็นลูกอีสาน
ใช่ครับ
แท้ๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะคะที่สามารถเป็นทางเลือกนะคะอย่างที่บอกค่ะหาผู้ชมคุณให้เจอนะคะหนึ่งคุณถามตัวเองก่อนว่าคุณจะทำให้ใครชมนะคะสองจากนั้นนะคะคุณก็เอาหนังคุณเนี่ยไปฉายให้คนที่คุณคิดว่าสนใจหนังคุณนั่นแหละนะคะไม่จำเป็นจะต้องมาเปิดในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครอีกต่อไปแล้วนะคะนี่เป็นอีกโมเดลความสำเร็จหนึ่งนะคะช่วงหน้าค่ะเรามาคุยกันนะคะถึงความร้อนแรงของเวทีประกวดขาอ่อนนะคะซึ่งมีประเด็นต่อเนื่องไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
นะฮะ
แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน น้ำบ่อโศก โยกไปเอ้ยโยก
ถ้ามึงเห็นมันเกาะตรงไหน ตีตรงนั้น
มึงไม่บอกกูไอ้สิ
คุณหลวงบอกว่าทีหลังมีอะไรอ่ะให้กระซิบไงขอรับ
ไป
ไม่เป็นไรดีกว่าจ้ะพี่เก็บไว้นะ
จะไม่ลองสักหน่อยเหรอจ๊ะ
พี่ทานเองดีกว่าค่ะ
ขอบ
ไม่ต้องขอบใจหรอกจ้ะ
ขอบปากพี่เนี่ยจ้ะน้องสีนวล
มักบ่
มักอยู่ น้องใส่บ่ถอดเลย
เจฟาเนี่ย ยังหักไอ้ต้องคำอะไรอยู่แม่นบ่
เอื้อยบอกว่าเอื้อยบ่ได้หักแล้ว
คนบ้านนอก มันหาความสำบายใจไม่ได้ดอกเพราะมันคือเมืองนอก
คันอยู่เมืองนอกสำบายนั่นข่อยบ่กลับมาบ้านดอก
อย่าลืมความหลังเยอะเดียงด่างนำกันหลาย